บ่แม่นเด้ บนเวทีไม่มีความปราณี เออบนเวทีคือบนเวทีต่อยมาข้างล่างค่อยว่ากันต่อยเสร็จค่อยว่ากัน อย่าไปย่อมมันเนาะบอมเนาะ เบิ่งแน่เบิ่งหน้าแล้วบุญแน่เนี่ย ไม่แต่ช่วงนั้นช่วงนั้นพลกำลังรวยเนาะกำลังแบบว่าสามสิบ
ใช่
อัพอัพเลยล่ะ
เห็นผู้สาวว่าไรเด้ โอ้
ครับ
ดูแล
ฮะ
คือดูแลลูกดีนะวะ
ชนะเนาะ
อาทิตย์นี้แน่นอนตัวนี้
นี่ต้องขอศอกจากพี่เสคิมเนี่ยเยี่ยม
อืม
ขอมั่นใจหน่อย
เออก็ต่อยก็สู้ๆแหละต่อยตามเกมอ่ะสอนมันก็ต่อยอย่างนั้นแหละ
ขอมั่นใจหน่อย
เออ
ที่ลองบอกไงพ่อบอกไงก็ต่อยตามที่เขาบอกกันแหละ
เฮ้ย
ชนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออ่านเคยปะทะกับเคยปะทะกันไหม
เออ
เคยอยู่ตอนเด็ก
ตอน ไม่กับเสคิมเนี่ยกับน้าบนไหม
อ๋อเคย
ตอนตอนร้อยสามสิบมั้ง วันที่สิ
พี่จะพูดทำไมนะ
ไม่ เบิ่งแน่เบิ่งหน้าแล้วบุญแน่เนี่ย ไม่แต่ช่วงนั้นช่วงนั้นพลกำลังรวยเนาะกำลังแบบว่าสามสิบ
ใช่
อัพอัพเลยล่ะ
กำลังแบบว่าของของเข้า
แต่ผมกำลังสด
และ
ของเข้าไอ้
กำลังฟ้องเขา
โอ้ดูแลดีๆครับเนาะ บ่ห่างเลยเพิ่นดูแลลูก
โอ้ ปาดตัว
ดูแลดีจัด
ป้าบักลาสีดมากบ่ลูก ไปสีดมากบ่เนี่ย อย่าพาไปเปิดจุกได้ลูก
ทำหำลูกบ่
ปาด
อายุอายุเท่าไหร่แล้วนี่พี่
น้องพล เป็นไง
สิบสี่
ตอนสี่ยังเด็กอยู่เลย
เออสิบสี่แล้วอย่าพาไปเปิดจุกได้ลูก
เลย พ่อพี่รับเป็นไง
เอาลูกขึ้นสูงก็พอวะ
แปดแล้วใครเปิด
เออสิบแปด
แปด
น้อง
ค่อยเปิด
ลูกขึ้นสูงก็พอ
เจอลูกชายโดนแบบมั่ง
แปดสิบแปดค่อยเปิดได้ลูก
สูงก็พอไหม
ยอมไหม
นี่แต่ผู้นี้กับท่านได้มีเมียได้นี่
มึงลูก
นะ
อืม
ถูกบ่ลูก แต่ว่ามันมันเอามาซ้ำหนาท้องพุ่น
ไปกันนะล้อไอ้น้อง
เพื่อนถือใจยิ้มพุยพุยพุ่น
<laughs>
ไงท้องพุ่น
ก็ต้องต้องบี้หน่อยใช่ป่ะ
พ่อเลี้ยงเตะพ่อกับพี่บังบ่เชื่อไหมอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีไม่เคยเตะเพิ่นเลยไม่จำเบิ้ลเสือบอกตลอดชีวิต
มันกล้าเตะที่ไหนไอ้หลอง มันไม่กล้าเตะ
เฮ้ย
ไม่กล้าไม่กล้า
แม่ลูกหน่อยใจได้บ้าเนี่ย
ลูกไส้ ลูกไส้น้อยใจแล้ว
เดี๋ยวสิหาว่าฮักบ่ทอกันได้บ้าเนี่ยมัน
บ่ทอแล้วละ
มามาพี่มา
เอาใจแต่สุมีใจช่องเจ็ดเนาะ
นวดนวดนวดมูตัวแล้วนวดน้องเออ
น้องคนอยู่
ฮักซ้ำกันละ
ไม่ใส่กันลูกไม่ใส่กันไปแล้วเออ
อ่า ได้ลดน้ำหนักกระดูกแรกกัน
อืมช่วยกันไป
พ่อนั่นฮักลูกพ่อกันแต่พ่อสั่งบักแว่นพ่อสั่งลูก
เออ
โอเค
พ่อมึง
อาทิตย์นี้ฝากเชียร์
บักแว่นมันเก่า
ลูกนวพลด้วยครับ
เออมันปากเหม็นพ่อบักแว่น <laughs> แหละต้องพูดพ่อใจ นวดไว้นวดไว้ลูก
เอาละบาท ไปแล้วไปแล้วเห็นผู้สาวว่าไรเด้ โอ้
ครับ ยี่สิบธันวาครับ เอ่อต้นเดือนเดือนหน้าครับ
เยี่ยมมือ
ครับ
อุ้ย นวดอีกคนนวดอีกคนหันยกขามาลูก
เย็นนี้มีป้อมเพชรครับ
เตะคนน่ะเตะขาเงาๆลูกว่าจะไปเย็บขา
แย่เหมือนกันนะ
โอ้ยเดี๋ยวเงี้ยเหยียบขาเหยียบเงี้ย ย่างบ่ เสียว่าขาดเลยบ่ว่าเขาเป็นมวยขวาบ่ล่ะเขาจะยิ้ม เขาจะยิ้มเขาจะคูเด้เขาจะส่งเก๋าใส่เขาจะคูกัดเฉียวใส่คูจังซี่ มันคูบักลาก็ต้องกัดเฉียวใส่เด้ก็เออเงื่อนลูกบ่อย่าไปยอมมัน ไม่ใช่ว่าเขาคูบักลาจะไปยิ้มแม่นบ่บอมยิ้มบ่แม่นเด้ บนเวทีไม่มีความปราณี เออบนเวทีคือบนเวทีต่อยมาข้างล่างค่อยว่ากันต่อยเสร็จค่อยว่ากัน อย่าไปยอมมันเนาะบอมเนาะเขาคู่บ่เนี่ยรุ่นพี่เขาจะคู่ได้บ่เนี่ย กัดมันจะคู่ใส่มันกัดเขียวคือว่าแบบว่าคันบักลาเตะปุ๊บแล้วมันจะอยู่แบบมวยเก่าแล้วมันมีแบบ ลีลาใส่ มันย่านเขามันเจ็บเลยลูก บักลาต้องเอาสิเลยมันมันยึกใจบ่ล่ะมามึงมาทีหน้าแมงปักหลดคุณรู้บ่ คู่ได้คู่ขึ้น ไม่ต้องรอมันขู่เราขู่มันก่อนแม่นว่าบอมเอามันก่อนบนเวทีไม่มีความปราณีบนเวทีเขาต้องเอา ที่เบิ้งพ่อบอมในแตกนี่เลือดเต็มหน้าพ่อบักลาก็พอรองนี่เลือดเต็มเลยยังสู้เด้
มันเจ็บนี่เจ็บแบบบ่สูเนาะ
บ่ได้ไฟนี้เขาต้องเอาแจ้งเกิดเอาฝากเสียนะครับผม สิหวดว่าไฟนี่ อ่าไม่ตกใจแล้วเพราะว่าตกใจทำไมเรากินเงินล้านมาแล้วเราต่อยเดิมพันมาล้านสามล้านสี่แล้วผมมีคำว่าตกใจคือลูกพี่เสียแขกว่าตกใจทำไมไม่ตกใจแล้ว เพิ่งกินเดิมพันมาจะตกใจใครมันบ่ บ่มีตกใจแล้วมันว่าบ่ม
มาหักบ่
ผมว่า
โอ้
พาไปเที่ยวน้ำเทียนึงอยู่ตัว
พาลูกชายเปิดจุกไป
บักบักใจความว่าได้ไงบักได้โอ้
เออมาเรื่อยๆไปมามาด้วย
ผู้ใดก็เปิดผู้ใดก็เคยเปิดจุก
ผู้ใดก็ลูกชายคนไหนเปิดจุก
มึงเลยเรียนบ้าง
เสแสดงให้เสียผ้าเปิด